ดอกกำลังอ่อนๆทุกคน เห็ดนางรมสีทอง ป่าอเมริกา 2023 นะคะทุกคน สวยมาก นี่เวลาเดินป่าต้องระวัง Poison Ivy นะทุกคนค่ะ สังเกตใบมันจะเป็นสามแฉกอย่างนี้นะ ต้องระวังนะคะ Poison Ivy จะเยอะมากป่านี้ เนี่ยเดี๋ยวอ้อมมาทางนี้ นี่มีอยู่นี่ช่อหนึ่ง นี่จ้ะได้แล้ว หนึ่งช่อนะคะสวยๆ สวยงาม เห็ดนางรมสีทองนะทุกคนนะ สังเกตได้ไม่ยากเลยนะคะ ดูข้างหลังเขา เนี่ย มันก็จะเป็นครีบขึ้นไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ สีมันก็จะขาวๆนวลๆเหมือนสีของ ไข่แดงนะทุกคนนะ สวยมาก ตรงนี้สวย มี Poison Ivy อยู่หน่อยเนี่ยต้องระวังตรงจุดนี้ นี่กำลังอ่อนๆเลยเนี่ย นี่พบเอาง่ายๆเลย สวยมาก เนี่ยเดี๋ยวหันกล้องมาทางนี้ มุดหน่อยตรงนี้มุดหน่อย ตัดออกไป นี่ได้แล้วจ้ะทุกคน หอมหอม สวยมาก นี่ ไม้ขวาง นี่งาม งามมาก อันนี้ดอกมันจะแก่นิดนึงแต่ก็ กินได้นะคะ กรอบๆนะ ใส่เข้าไป ได้เยอะอยู่ค่ะวันนี้ เจอตรงนี้อีกจุดหนึ่ง สวย ตรงนี้กำลังสวย
ตรงนี้ตรงนี้ หันไปทางนู้นหันไปหันหน้ามาทางนี้
นี่
มีคนปลูกไว้
เอา
<laughs> ไม่รอดเรา
<laughs> แงะได้นะเนี่ย
ตัดเอาตัดเอางาม
ตัด งามอยู่ เนี่ย
งาม
เห็นไหมล่ะ งามงาม ตรงนั้นอีก ตรงนั้นเดี๋ยวพี่ก็จะเอาอยู่ เอาตรงนี้ก่อนไหม
แล้วข้างหลังด้วยข้างหลังข้างหลัง
จ้ะเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนไหม อ่ะ มุด
เนี่ยเขาตัดออกมาแล้วค่ะ
มุด อันนี้นี่ โอ้ย
มันก็งามเลย
ใช่
ดอกแก้ใหญ่
กำลังกรอบกรอบ ลวกกับน้ำพริก ได้ละ เก็บกันแบบเงียบๆเบาๆ แล้วก็ โอ้มันเหมือนจะแก่อยู่บ้างแต่อันนั้นน่ะสวย
งาม
ได้อยู่
กล้องไปไม่ถึง
ไม่เป็นไร มด
เย็นๆช้าๆมา นี่ดูดอกโอ้
งาม
เริ่ม นั่นน่ะใน
ตรงนี้อีกเนาะ
ระวังระวังด้วย
อ่ะ รอบนี้มาให้น้องแมวช่วยถือกล้องนะ
เอามา
เหนียวเหนียว
เอามายื่นมา
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
นี่เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ช่วยกันตัดช่วยกันเก็บ
เนี่ยถ้าหงายหลังนี่สนุกแน่เลยดู ที่โคน
ต่อ
กุหลาบบัง
อ่ะได้เลยจ้ะ สวยๆอุ้ยเสียงนกก็บรรยากาศมากเลยนะ
มาตรงนี้
นี่จริงๆโอ้
บังเหรอ
มันบังอยู่ โอ้
ไม่มีใครเห็น
แมวตัดต่อ
พี่นะไปตัดมา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่จะไอ้นี่นะแมวตั้งกล้องอยู่ใช่ไหม
ตรงนี้
โอ้ยทุกคนอันนี้งามนี่คือ นี่ต้องแงะเอานี่ออกโอ้ยมันไม่เห็นไง มีต้นไม้ใบหญ้ามันบังอยู่
เขาไม่เห็น
มันขึ้นเรียงกันนะเนี่ยเห็นไหม นี่งามคัก งามคัก ตัดเลยนะ ตัดเอากอนี้ก่อนเลย อ่ะได้ โอ้ยคืองามแท้
วางต่อกัน
งาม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  หมุนช้าๆหมุนช้าๆเอามาทางนี้เร็ว นี่คืองาม เดี๋ยวมันยัดอยู่ใต้ขอนไม้ทุกคนเอ้ย โอ้ยคืองามเฮ้ยจะหงายหลัง
อย่าหงายหลัง ตื่นเต้น
ได้เลยจ้ะทุกคน
นี่
เห็ดนางรมสีทองปี 2023 นะคะ อ่ะใส่ถุง
เดี๋ยวจะ
โอเค อ่ะใส่
มาวางอุ้ยงามมาก
งามมากได้เยอะอยู่นะเนี่ยเห็นไหม มาไม่ทันเลยใช่อ่ะทีนี้ก็จะเหลืออีก
มีแต่งามๆเลยนะ
หอมมากเลยหอมมาก อ่อนอ่อนอ่อน สวย แล้วก็เดี๋ยวพี่วางไว้นี่ก่อนมันมีนี่อีก หน่อยนึง นี่ไงมองไม่เห็นไง เนี่ย
รอบตาเขา
ใช่ ได้แล้วจ้ะ
แต่วันนี้มันสวยตลอดเลยนะ
ใช่ไหม โอเค ได้เยอะเลยจ้ะ
มันใกล้
แมวอย่าเหยียบข้างหลังแมวเห็นไหม
เห็นเยอะเห็นเยอะ
นี่ตรงนี้อีกหน่อยนึง ไม่หวังไม่ใช่ Poison Ivy นะอันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่
เนี่ย สวย อุ้ยอันนี้ต้นคือ เบลเลอร์บาล่า ต้นใหญ่มากอันนี้ อ่ะ ได้เลยจ้ะ ว้าย งามค่ะงามหลาย หมดหรือยังจุดนี้
หมดแล้ว
หมดละ นี่คือ ไม่กี่จุดนะได้เต็มเลย
ใน backpack อีก
ไปต่อจ้ะ <laughs> สมใจ ไม่อยู่ตรงนี้โอเค ตรงนี้ต้องมุดหน่อยนะเพราะว่า นั่นแหละ นั่นแหละ โหหนามเยอะนะตรงนี้
น้ำก็น้ำรัสเบอร์รี่
หนามก็หนาม เต็มร้อย
มันมีเฟซเป็นแบกอยู่
มันหนามจริงๆอ่ะเดี๋ยวพี่จะเอื้อมเหรอ
ข้างใต้ งาม
อ่ะ ได้แล้ว
กำลังดีเลยนะ
ใช่ รอบนี้ไม่ไหวละให้น้องแมวช่วยถือกล้องเลย เพราะว่า <laughs> ทั้งเห็ดทั้งกล้องลำบากลำบนแต่สวยมากแมวมาดูนี่กอนี้โอ้โหสวยมาก งามงาม ตัดเลยนะ
อืม
พี่จะตัดเลย
จะ <laughs> จะทำพิธีก่อนไหม
<laughs>
อย่าบังกล้อง <laughs> อย่าเอาหัวบังกล้องเออ
อ๋อโอเคโอเค ว้ายสวยงาม
จะรีบไปนะ
สวยงามจะรีบไปไหน อ้าวได้เลยจ้ะ งามมาก โอ้หนาม หนามจะหนาม สวย3จุด อันนี้ต้อง อ้อมอ้าวนี่แงะเอาง่ายๆเลย สวยงาม อย่างนี้แหละอย่างเงี้ยตื่นเต้นเลย ถือตะกร้าไม่ได้ต้องถุงนะ เข้าป่าอย่างนี้ต้องถุงอย่างเดียวเลย
หนาม
หนาม โอ้ มานี่เดี๋ยวพี่ดึงออกให้
เจ็บมาก
คือลำบากมากจุดนี้หนาม
อุ้ยตาย
โอ้ย sorry
เจ็บมาก
โอ้ พี่ก็โดนไปแล้ว
หนามคมมากเลย
ตรงนี้เห็นไหม สวยมากตรงนี้
หนูต้องก้มนะเพราะว่ามันสูง
โอ้โห
ตัวสูง
happy แล้ววันนี้ happy แล้วได้เห็ดกลับบ้านแล้วเนาะ
ตัวสูง
สวยไหมล่ะ